สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูลาบหมูนะคะ ใส่ตับด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตับหมูที่เราลวกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปลวกในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนจัดๆเลย แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งก็จะได้ตับหมูที่สุกกำลังดีนะคะ ถ้าคนที่ชอบสุกเลยก็อาจจะลวกจนสุกก็ได้นะ ตามชอบเลยค่ะ แล้วแต่นะ ของเราจะเอาแบบสุก สุกพอดีค่ะ ให้มันมีแบบแดงๆข้างในนิดนึงค่ะ มันก็จะแบบทำให้ตับมันหวานขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ หมูสับนะคะ อันนี้ใช้เป็นหมูสับนะคะ ก็คือเราสับเอง สับหยาบๆนะคะ ไม่ได้สับละเอียดมากค่ะ คือชอบหมูสับมากกว่าหมูบดเนาะ หมูบดเขาจะเละไปหน่อยนึง ถ้าหมูสับเนี่ยมันจะมี texture เนาะ หลายๆอันชิ้นมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้เราใช้เป็นเนื้อสันคอหมูนะคะ สับแล้วก็เอาไปรวนพอสุกนะคะ ใช้วิธีการรวนเอานะคะ ไม่ใช่วิธี ไม่ใช่วิธีการลวกนะคะ ถ้าลวกในน้ำร้อนแล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ มันจะจืดนะ ถ้าเรารวนเนี่ยหมูเนื้อหมูจะหวานกว่านะคะ เราก็เลยรวนเอานะคะ นี่ค่ะ น้ำก็จะขลุกขลิกนะคะ ตามชอบเลย ใครชอบแห้งชอบน้อยก็แล้วแต่ จะใช้เฉพาะเนื้อก็ได้ หรือจะใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเครื่องลาบปกติเลยนะคะ มีหอมแดงซอย ผักชีนะคะ ผักชีต้นหอมซอยนะคะ มีใบสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่เราจะแบ่งเป็นเด็ดเป็นใบๆนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบซอยเล็กๆด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับลาบหมูของเรานะคะ มีน้ำมะนาวนะคะ คั้นสดค่ะนะคะ พริกขี้หนูนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ ลูกโดดค่ะ ตามชอบเลย ใครชอบก็จะได้ใส่ ใช้พริกทอดก็ได้นะคะ ตามชอบ ตัวนี้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ผักชีฝรั่ง อ่า เพิ่มความหอมกัน ต่อมาค่ะ พริกป่นนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว ข้าวคั่วเราใช้เป็นข้าวคั่วสมุนไพรนะคะ หรือใครไม่มีจะใช้เป็นข้าวคั่วธรรมดาก็ได้ ตัวนี้ก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่านะคะ คั่วไปพร้อมกับข้าวสาร ข้าว ข้าวสารเนี่ยค่ะ แล้วก็คั่วจนแบบสุกเหลืองหอมเลยค่ะ แล้วก็เอามาบดละเอียดค่ะ ก็จะได้เป็นข้าวคั่วสมุนไพรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็เหมือนข้าวคั่วปกติเลยค่ะ แค่เพิ่มพวกสมุนไพรเข้าไปนะคะ จะทำให้ข้าวคั่วเราเนี่ยหอมมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ เอาส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย เริ่มจากเนื้อหมูนะคะ ที่เรารวนไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้ อันนี้เราชอบเป็นแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนี่นะคะ เวลากินกับข้าวมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแซ่บดีค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ มันจะได้แบบจิ้มได้ เปิบได้อะไรเงี้ยค่ะ <coughs> โอเค ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสชาตินะคะ ด้วยน้ำปลา แล้วก็ดูก่อนนะคะว่าหมูเราเยอะน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ลงไป น้ำปลาประมาณนี้ อ่า ใส่ น้ำปลากับมะนาวจะใกล้เคียงกันนะคะ หรือว่าเยอะกว่านิดนึงได้ ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวนำหรือเค็มนำก็แล้วแต่ทำเลย พริกป่นค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ บ้านนี้จะชอบหอมแดงเยอะๆ คลุกให้เข้ากันก่อน <coughs> อ่า ใครจะใช้ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะ ตามชอบได้เลยค่ะ ของเราจะไม่ใช้นะ เราใช้แค่นี้พอ โอเค ทีนี้ก็จะชิมรสชาตินะคะ เอาให้ได้รสเค็มเปรี้ยวก่อน พวกผักเราจะใส่ทีหลังนะคะ โอเค ชิมรส ขอปรุงรสพริกเพิ่มอีกนิดนึง อ่า น้ำปลาอีกหน่อยนึง แล้วก็น้ำมะนาวอีกนิดนึง โอเค ทีนี้คิดว่าได้รสตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่พวกผักที่เหลือลงไปนะคะ ใส่ตับก่อนค่ะ ตับหมู นี่ค่ะ สีกำลังแบบสวยเลย ใครมีพวกเครื่องในพวกไส้หมู แล้วก็อะไรนะ จะใส่ด้วยก็ได้นะ เพราะว่าลาบแบบสมัยก่อนเนาะ เขาก็จะมีพวกเครื่องในพวกหมูสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหนังหมูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ตามชอบเลยของเราก็จะมีแค่นี้แหละ ก็ใช้แค่นี้แหละเนาะ เท่าที่มี ใส่ผักลงไป ผักชีฝรั่งค่ะ เพิ่มความหอมเนาะ ต้นหอมผักชีซอย ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยตบท้ายด้วยข้าวคั่วสมุนไพรนะคะ นี่ ข้าวคั่วเยอะๆจะได้หอมๆ ข้าวคั่วก็ต้องเป็นข้าวคั่วที่แบบสดใหม่นะคะ จะได้ความหอมแล้วก็ความอร่อยที่ลงตัวนะคะ ถ้าคั่วไว้นานเกินไปมันก็จะไม่มีกลิ่นหอมละ มันก็จะแบบข้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เวลากินมันก็จะแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่หอมเนาะ เนี่ยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ชิมรสชาติอีกทีนึง แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของลาบหมูของเรานะคะ แบบง่ายๆนะคะ ทำทานเองในครอบครัวนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เตรียมเครื่องให้ครบ ก็ใส่ๆไปค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบ แค่นี้ก็จะได้ลาบหมูง่ายๆ แล้วก็อร่อยเลยค่ะ ทานคู่กับผักสดนะคะ แตงกวาหรือว่า แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ ทานคู่กันเข้ากันดีค่ะ หรือจะเป็นผักกะหล่ำผักกาดขาวด้วยก็ได้นะคะ พริกทอดก็เข้ากันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ค่ะ ตับสุกกำลังดีเลยค่ะ นี่ พริกใส่พริก ขี้หนูสวนลงไปนะคะ ลูกโดดนะคะ แทนพริกทอดนะคะ ใครมีพริกทอดก็ใช้พริกทอดนะคะ ตามชอบเลยเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำทานดูค่ะ ถ้าอยากพูดคุยกันหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ไปถามได้ที่ Facebook Fanpage ครัวพิศพิไลนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ